มาครับ เรามาคุยกันแบบสบายๆนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งครับ อยู่ฉะเชิงเทรา เขาอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว อยากจะหาเงินช่วยพ่อแม่พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็มาสนใจการร้องเพลง เขาไปจับจุดอะไรบางอย่างได้นะครับ ก็คือจ่ายเวลาให้กับการไปสนใจการร้องเพลงนี่แหละ เขาจับจุดการที่พออารมณ์มันได้เนี่ย แล้วมันเอ่ยคำร้องออกมา แล้วจังหวะมันโดนนะครับ การที่จังหวะในการร้องเพลงของเขามันโดนเนี่ย มันทำให้พูดง่ายๆทุกวันนี้นะครับ เขามีรายได้เยอะมาก มีชื่อเสียงนะครับ มีคนไปสัมภาษณ์นะครับ นึกภาพครับ แค่เด็กคนนึงไปไปสัมผัสได้แบบนั้น แต่นี่คือชีวิตเราเองนะครับ สมมติว่าเด็กคนนั้นนะครับ ไม่ได้มีโอกาสที่ได้จ่ายเวลา ไม่ได้ไปจับจุดนะครับ การมีอารมณ์ที่เหมาะสม กับการที่เราจะคิดคำร้องแล้วก็จังหวะออกมา คือคือเขาคิดคิดออกมาเป็นคำเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของจังหวะ จังหวะของการพูดพร้อมกับอารมณ์ มันไปสัมผัสได้กับอารมณ์ของคนฟังนะครับทำให้เขาโด่งดังนะครับ แล้วก็ได้เงิน ทุกท่านครับ ชีวิตของเราเองครับ มันไม่ใช่แค่การไปร้องเพลง แต่มันคือการจับจังหวะชีวิตของเราได้คำที่อยู่บนหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าใจความหมาย เราไปลองให้เกิดความรู้สึกนะครับ เราไปลองให้เกิดความรู้ความสามารถการเข้าถึง เป็นคุณสมบัติต่างๆ แล้วเราไปใช้งานจนเกิดประโยชน์ จนเกิดความสนุก จนเกิดความพึงพอใจ ความภูมิใจกับตนเองแล้วนะครับ ก็คนที่ไปลองก็จะรู้ได้เองนะครับ ผมขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังจนจบแล้วเนี่ย เราไม่ได้ประโยชน์ แต่ผมมีความรู้สึกมั่นใจนะครับว่า ถ้าจะรอให้ให้ได้ประโยชน์จากการฟังให้จบเนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่การที่ไปลองทำให้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับ ทั้งหมดที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ก็จะได้ประโยชน์นะครับ พูดถึงตรงนี้นะครับ ผมไม่อยากอวดเก่ง การที่ญาติครับลองย้อนกลับ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่วิดีโอหมายเลขหนึ่ง ไล่มาตามลำดับ เพื่อที่จะหาคำตอบหาความหมาย หาการเกิดขึ้นนะครับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น คุณสมบัติที่เกิดขึ้นจริงๆ กับตนเองด้วยตนเอง มันคือความภูมิใจของท่านนะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ย ผมจะขอเฉลยเลยนะครับ ขอเฉลยไปเลยนะครับ เส้นผมบางภูเขามันอยู่แค่ที่ว่าเราไปจ่ายเวลาให้กับอะไร แล้วการที่เราจ่ายเวลาให้ แล้วเราเติมเติมสิ่งดีๆเข้าไป เติมการมีใจรักเข้าไป บางอย่างเนี่ย เราสามารถเติมการที่เราหลงไหลเข้าไปในนั้น ถ้ามันเป็นเรื่องดีนะ มันจะเกิดการเรียนรู้ มันจะลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ชีวิตของเราเองครับ คำว่าจ่ายเวลาครับ การที่เราใจเย็นๆ พลาดก็เริ่มใหม่ เราผสมคำว่าจิตวิทยาเข้าไปด้วย นึกภาพครับ คนที่ อยู่กับครอบครัวอยู่กับสังคมนะครับ ด้วยการที่มีใจรัก แน่นอนครับ คนในครอบครัว คนในหน่วยงานอาจจะไม่ได้มีใจรักกับเรา แต่การที่เราปรับใช้การมีใจรักอย่างเหมาะสม การที่เราถามคำถามอย่างเหมาะสม นะครับ การที่เรารู้จักให้อภัยและอโหสิเป็นบางครั้งนะครับ อย่างตัวผมเองนะครับอ่ะผมสารภาพง่ายๆแล้วกันนะครับ ว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมเพิ่งค้นพบคำนี้เนี่ย เมื่อตอนเย็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นแหละนะครับ นี่เองนะครับ แล้วผมก็ มาลองใช้ เออ มันดีจริงๆนะนะครับ การที่เราไปเข้าใจความหมายคำว่าจิต จิตใจหรือจิตวิทยา นะครับ เราอยู่ภายใต้จิตวิทยาครับ คนจะประสบความสำเร็จ หรือไม่ประสบความสำเร็จ ขึ้นอยู่กับจิตวิทยา การที่เราจับจุดการเข้าใจเข้าถึงความหมาย และใช้งานจิตวิทยาจน ใช้ได้คล่องนะครับ จน เราใช้ได้กับสถานการณ์ต่างๆ แล้วใช้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การที่เรารู้ว่าชีวิตเรากันเองครับ ชีวิตเราเอง ชีวิตเรากันเอง เราจะลองเล่นปรุงยังไงก็ได้ โดยนึกถึงว่าอาหารเนี่ย วัตถุดิบต่างๆ ที่จะนำมาทำเป็นอาหาร เราจะปรุงยังไงก็ได้นะครับ แล้วชีวิตของเราเองล่ะ แล้วชีวิตของเรากันเองล่ะ นะครับ ซึ่งจุดที่จะช่วยให้การเข้าถึงจิตวิทยานะครับ การฉลาดจ่ายเวลาแล้วเกิดคุณค่าสิ่งดีๆ งอกงามขึ้นมาในตัวเรานะครับ จนมันขายได้ จนเราได้รับประโยชน์นะครับ อยู่ที่สามข้อนะครับ ลองไปดูนะครับ ความใส่ใจที่ใส่ใจเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้น แล้วเราจะใส่ใจอะไรล่ะ ใส่ใจให้ดีในตอนนี้ในห้วงนี้ ทำยังไงล่ะนะครับ ลองไปเติมนะครับ ถามว่าถึงตรงนี้เนี่ย ผมมาอัดวิดีโอไว้เพื่ออะไรครับ ผมบอกต่อวิดีโอหมายเลขสิบแปด ก็ อาจจะมีคนดูหรือไม่มีคนดู ผมไม่ทราบจริงนะ แต่การที่ญาติดูมาถึงวิดีโอนี้นะครับ แล้วไปลองสัมผัสความใส่ใจที่เพิ่มขึ้นจริงๆ ไปลองสัมผัสการที่เราใส่ใจจะให้ตอนนี้ห้วงนี้ดี ทำยังไงนะ นะครับ คนที่ อ่ะอย่างตัวผมแล้วกันนะครับ ผมก็ รู้ว่าตอนนี้แหละ เราไม่ดี เราจะปรับแก้ยังไง เรามีงานที่เราจะทำอยู่ เราจะบ่ายเบี่ยงไปก็ได้ แต่การที่เราไปนั่งแล้วจ่ายเวลาให้กับงานตรงนั้น การที่เราใช้จิตวิทยาที่ดีกับเนื้องานนั้น ผลที่ได้มันแตกต่างนะครับ แล้วแตกต่างยังไง คนที่ไปลองก็จะรู้ได้เองนะครับ ทุกท่านครับ คนเราอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม อยู่ภายใต้ กรรมของตัวเราเอง ซึ่งสานต่อกันไป การที่เราใส่ใจที่จะให้ตอนนี้ห้วงนี้เนี่ย เป็นห้วงเวลา ของกรรมดี เป็นห้วงเวลาของการรู้สึกดี คิดดี พูดดี ทำดี ปรุงแต่งชีวิตให้ดี ต่อเนื่องกันไป คนที่ทำแบบนั้นไม่ใช่แค่ว่า เราจะมีกรรมดีต่อเนื่องนับจากวันนี้นะครับ แต่มันเหมือนกับ โลกนี้เนี่ยมีความเมตตาอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เอ็นดูเราอยู่ การที่เราเป็นเด็กดีนะครับ สร้างนิสัยดีๆ สร้างวินัยดีๆ สร้างการต่อเนื่องดีๆของกรรมดีเนี่ย มันคล้ายๆกับว่าจะมีกรรมที่ไม่ดีจำนวนมาก ที่จะได้รับการละเว้นการอภัยนะครับ การให้ให้อภัย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ อย่าถือว่าผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ก็ลองไปนึกดูว่ามันจริงไหม จากนั้นครับ อันที่สองครับ ฝึกจับจุดได้ดี การที่เราฝึกจับจุด ให้เป็นการจับจุดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มันเหมือนกับคนที่ เล่นการพนันถ้าใจเรานะครับ อยากได้มากๆ บางครั้งมันจะเสีย การที่เราซื้อลอตเตอรี่นะครับ แล้วเราอยากถูกจังเลยนะครับ บางทีเราอาจจะได้เลขมาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่มันไม่ถูกนะครับ แต่คนที่จะถูกเนี่ย บางทีเขาอาจจะแค่ตั้งใจทำความดี แล้วเขาไปซื้อ แล้วมันก็ถูกก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันคือลอตเตอรี่นะครับ มันคือการจับจุดว่า ถ้าเราใส่ใจนิดนึงใจเย็นๆนะ จนกระทั่งชีวิตนี้เนี่ย เรารู้ว่าคำตอบที่ใช่ ตัวเลือกที่ดีจริงๆของเราเนี่ยคืออะไร ทุกท่านครับ แล้วเราไปใส่ใจนะครับ จ่ายเวลา พัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาความใส่ใจ พัฒนาพลังขับเคลื่อน จุดติดนะครับ จุดติดไฟในตนเองนะครับ ในการที่จะไปลุยตัวเลือกดีๆนั้น การเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้น โอกาสดีๆก็จะโผล่เข้ามาทั้งหมดครับ จะเริ่มต้นได้จากการฝึกจับจุดได้ดี นะครับ ผมไม่บอกว่าทุกคนจะต้องไปร้องเพลง จะต้องไปเป็นนักกีฬานะครับ ทุกคนจะต้องไปฝึกทำโจทย์ เพื่อให้ตนเองเนี่ย สอบเอนทรานได้ ไม่จำเป็นครับ อะไรก็ได้ครับ เป็นการจับจุดของท่านเองนะครับ จากนั้นครับ จัดให้ดีได้ง่าย ที่ผมบอกต่อวิดีโอหมายเลขสิบแปด หรืออาจจะเป็นหมายเลขสิบเก้านี้ไปทุกวันนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ครับ เราได้เจอคนที่จะไปกันได้ดีนะครับ คือสภาพชีวิตของผมทุกวันนี้เนี่ยจะมีอยู่สองมือนะครับ มือแรกก็คือสมมุตินะครับว่าไม่มีใครมาสนใจดูวิดีโอตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนหมายเลขจนถึงหมายเลขสิบเก้าหรือยี่สิบ สามสิบต่อไปก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ผมก็แค่ปรับตัวครับยืดหยุ่น มองว่าทุกคนเป็นญาติ จะใจเย็นๆดูว่าเราจะเลือกทำ กับสิ่งที่คนมาทำกับผมตรงหน้านี้ยังไงนะครับ ถึงจะดีนะครับ นี่คือฝั่งนี้นะครับ แต่อีกฝั่งนึงเนี่ย ผมบอกต่อวิดีโอผมไม่แน่ผมอาจจะบอกต่อวิดีโอนี้ไปบ่อยๆก็ได้การที่ญาติครับไปทำการบ้านมาตามลำดับนะครับบางอย่างผมก็ไม่ได้พูดในวิดีโอนี้นะ แล้วญาติไปฝึกจับจุดได้เองแล้วก็ ไปซึมซับไปสัมผัสไปเข้าถึงไปทำให้เกิดคุณงามความดี ไปเข้าถึงขุมพลังดีไปทำให้เกิดของดีเกิดขึ้นกับตนเองกับสภาพชีวิตของตนเองเนี่ย นะครับแล้วเรามาเจอกันเรามารวมตัวกันไม่แน่นะครับท่าน อาจจะเป็นคนที่ไปกับผมได้ดีด้วยก็ได้นะครับ นะครับก็อาจจะเจอกันนะครับแต่สิ่งที่ผมฝันมากกว่านั้นก็คือการที่คนที่จะไปกันได้ดีมาเจอกันผมฝันถึงการที่คนเรานะครับ สามารถออกแบบการลองออกแบบกิจกรรมออกแบบกิจการ ออกแบบ กิจกรรมการงานดีๆเนี่ย ศูนย์ฝึกหัดดีๆนะครับเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลมารองรับญาติทั่วไทยครับซึ่งการที่เราบอกต่อวิดีโอหมายเลขสิบแปดหมายเลขสิบเก้าไปบ่อยๆตลอดอาจจะมีคนที่จับจุดได้แล้วไปเริ่ม สร้างไปแทรกกิจกรรมการงานดีๆไปแทรกการลองที่ดีเนี่ย ในระบบการศึกษา ในระบบหน่วยงานในระบบบริษัทมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองแล้วคนที่ลองจะเข้าใจ จะเข้าถึงจะเกิดความรู้ความสามารถจะเกิดทักษะจะเกิดการมีใจรักจะเกิดความถนัดจะเกิดความสามารถในการรวมทีมทั้งหมดครับ มันทำให้ ตัวผมเองนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดฟังวิดีโอนี้เพื่อเพื่อมาดูหัวข้อเหล่านี้นะครับแล้วไปเข้าถึงไปเข้าใจแล้วไปใช้อยู่ทุกสถานการณ์ของชีวิต แล้วผมก็จะมาเขียนมาจัดระเบียบ สถานการณ์เหล่านั้นนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็มีสองฝ่ามือง่ายๆแค่นี้เองครับอ๋อถ้าไม่มีใครมาฟังมาสนใจ ผมเองก็พยายาม ทำให้ชีวิตผมเองอ่ะดีเท่าที่จะดีได้ แต่ถ้ามีใคร ที่พร้อมจะมาปรับตัวเข้าหากัน กลายเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จะค่อยๆปรับ คุยกันน่ะ ทำความเข้าใจร่วมกัน ผมก็พูดอ่ะท่านก็ฟังนะครับท่านพูดผมก็ฟังแล้วก็ปรับความเข้าใจเข้าหากัน วันแรกความเข้าใจระหว่างเราเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่การที่เราปรับความเข้าใจเข้าหากันเราประชุมกันว่าเราจะไปเขียนแผนงานยังไงเพื่อไปหาเงินร่วมกัน เพื่อไปเรียนรู้ฝึกสร้างเพื่อไปอยู่เล่นเสพเพื่อไปพัฒนากิจกรรมการงาน ไปเชียร์กันไปเสริมแรงกันไปสร้างบรรยากาศดีๆเพื่อนำไปสู่การลงมือทำอย่างต่อเนื่องของพวกเรายังเชียร์กันต่อเสริมแรงกันต่อนำไปสู่การพัฒนาฝีมือที่โดดเด่นของแต่ละคนในแต่ละด้าน เราเข้าอกเข้าใจกัน จากนั้นเนี่ย พัฒนาต่อไปถึงจุดที่ จะเป็นการพัฒนาเครื่องมือระบบบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยมันจะหมุนวนส่งเสริมกันนะครับ กิจกรรมดีๆที่มารองรับคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่กิจกรรมเดียวไงแต่เป็นกลุ่มกิจกรรมที่สานต่อกันทำให้เข้าใจจากนั้นทำให้เข้าถึงลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทำให้มีทักษะฝีมือมีความถนัดยิ่งยิ่งขึ้น ทำให้แบบคลั่งไคล้ในตัวเลือกที่ดีในเส้นทางของการพัฒนาความรู้ความสามารถความถนัดที่ดีต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะจัดระเบียบเขียนเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ดีๆ เอาไว้รองรับญาติผมไม่ได้เก่งนะครับเพียงแค่ ก็ก็เริ่มไปเลยนะครับก็ทำไปเลยนะครับหลังจากนี้ผมก็ดีใจจริงๆนะ ที่ค้นพบมาถึงจุดนี้ อ่ะพูดง่ายๆอะไรกันครับจิตวิทยาถ้าผมเจอคนข้างหน้าแล้วผมรู้สึกว่า เราอยากทำร้ายเขาอ่ะมันจะเป็นการสร้างพลังอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีระหว่างกัน การพบปะของเราเนี่ยก็จะไม่ดีไปแล้วนะครับแต่การที่เขาอาจจะไม่ได้ดีกับเรานัก เขาอาจจะไม่ใช่คนดีเลยแต่การที่เราเอ็นดูเขามองว่าเขาเป็นญาติซึ่งทุกชีวิตก็เป็นญาติจริงๆมันแตกต่าง ผมพลาดมาทั้งชีวิตในเรื่องของการมีจิตวิทยาคือการมีจิตใจ ที่ผิดพลาดทั้งต่อตนเองและคนอื่นอย่างเช่น ผมรู้แล้วล่ะว่าเด็กคนนั้นเนี่ย ก็เด็กธรรมดานะ แต่เขาเขามีความรักต่อคุณพ่อคุณแม่แล้วเขาไปแสดงออกจริงๆด้วยการคิดว่าจะหาเงินยังไงนะแล้วเขามีใจรักการร้องเพลงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเห็นคนที่ร้องเพลงแบบเร็วๆร้องเพลงแล้วก็คือคือมันเหมือนกับแรปอะนะครับแต่ผมผมอาจจะพูดผิดมันอาจจะไม่ใช่แรปคือร้องไปเลยตามอารมณ์แล้วเขาก็ไปดูไงพอไปดูแล้วเขาชอบ เขาก็เลยไปนั่งไปนึกไปจับจุด จนอารมณ์มันได้เขาก็ร้องออกมา ผมก็เลยจะพูดถึงอะไรครับทุกท่านครับไม่ได้บอกให้ท่านไปร้องเพลงแต่การที่เราจ่ายเวลาให้กับการ ค้นหาความชอบความถนัดหรือค้นหาตัวเลือกที่มันคุ้มค่าที่เราไปทำแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับเราแปลว่าอะไรครับแปลว่าก็เรียนหนังสืออยู่ในสังคมทำงานใช้ชีวิตไปตามปกติอาจจะพยายามเป็นคนดีขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับก็ใช้ชีวิตไปตามปกติอาจจะพยายามที่จะ ใช้จิตวิทยาดีๆในการพาตนเองเนี่ย ไปทำงานไปสะสางชีวิตให้มันดี เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับแต่การที่เรามาจ่ายเวลาให้กับการค้นหาสิ่งที่ที่เขาเรียกว่าการค้นหาตนเองให้เจอ นั่นแหละ นะครับก็ พอถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะให้ญาตินะครับ เล็งไปถึงการที่เข้าใจว่าผมไม่ได้อัดวิดีโอนี้แค่วิดีโอเดียวไง นี่คือวิดีโอหมายเลขสิบเก้า ถ้าผมขอร้องได้นะผมอยากจะขอร้องให้ญาติเนี่ย ทำเหมือนผมในการบอกต่อวิดีโอนี้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อีกนะครับการที่ญาติกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มันจะช่วยให้วิดีโอนี้ครับโผล่ขึ้นมานะครับให้ญาติได้ ได้มาพิสูจน์ด้วยตนเองว่า คำเหล่านี้นะครับไม่ได้ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับ มันเป็น สิ่งที่เราแบบ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งนะครับวันแรกอาจจะไม่เข้าใจเลยนะแต่ถ้ามาเปิดหน้าจอนี้อาจจะไม่ต้องฟังจนจบก็ได้แต่มาดูเอ้ยคำว่าจ่ายเวลาเราจะใช้ประโยชน์ยังไงกับมัน บางครั้งนะครับมันคืออะไรครับมันคือการห้ามตนเองสมมติว่าเราติดเกมติดยานะครับเฮ้ย นึกภาพเราติดยาแต่ไม่มียาให้เราเลยแล้วเราก็ไม่ค่อยว่างด้วยเราต้องไปออกกำลังกายเราต้องไปอะไรตลอดซึ่ง บางครั้ง เราสามารถเซตสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยต่อการปรับตัวของเราเนี่ย ให้กับตัวเองตนเองได้ไงแต่ง่ายกว่านั้นก็คือการที่เรามาร่วมครับ สร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมเสริมแรง ไม่ใช่แค่แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด แต่เป็นการยกระดับสิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้น กับตัวเราและพวกเรา นะครับเวลาที่เราไปเข้าถึงคำว่าเราจริงๆนะครับถ้าขอร้องได้นะครับอย่าลืมนะครับว่า ลองไปนึกดูดีๆนะครับใจเย็นๆว่าอืม จะบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ต่อไปดีไหมจะกดไลค์ จะกดแชร์ จะกดติดตามวิดีโอหมายเลขนี้ดีหรือไม่นะครับ ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับผมขอพูดแบบสบายๆนะครับยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งคนที่ไปเตะตะกร้อวันแรก เตะฟุตบอลวันแรกร้องเพลงวันแรกอ่านอ่านหนังสือวันแรกนะครับไม่เก่งหรอกนะครับ แต่คนที่ ไปทำอย่างต่อเนื่องฝืนพาตนเองไปทำก่อนจากนั้นเนี่ยหาจุดที่จะมีใจรักนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า ทั้งหมดนี้นะครับสามารถนำไปปรับ เข้ากับสิ่งที่ท่านค้นพบว่าสิ่งนั้นแหละที่ท่าน จะทุ่มเทกับมันไปถึงจุดที่มันติดเครื่องถึงจุดที่มันงอกงามขึ้นมาในจิตใจขึ้นมาในร่างกายขึ้นมาในกิจการของท่าน ขึ้นมาในหมู่คณะของท่านท่านอาจจะทำคนเดียวก็ได้นะครับ มันเหมือนกับบางคนอาจจะค้นพบว่าอืม พระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พอพระองค์ท่านนะครับตรัสรู้แล้วเนี่ย ทรงมีพุทธกิจวัตรไม่กี่อย่างก็คือการเจริญฌานเจริญญาณเจริญปัญญาแล้วใช้ฌานใช้ปัญญานั้นใช้ญาณนั้นนะครับในการหยั่งเพื่อที่จะไปเผยแพร่ ให้กับตัวเลือกที่ดีที่สุด นะครับกับคนที่พร้อมจะบรรลุธรรมอ่ะพูดง่ายๆนะครับนั่นคือพุทธกิจวัตร ที่พระองค์ท่านทำตลอดมันเหมือนกับคนที่ ไปฝึก เล่นฟุตบอลเก่งแล้วเขาก็จะมีเวลาฝึกซ้อมอยู่ตลอดนึกที่จะฝึกซ้อมอยู่ตลอดจนแบบเก่งอย่างมากนะครับผมก็เลยจะบอกอะไรครับมันคือชีวิตของท่านเองแต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นก็คือความเป็นเราครับเราเป็นญาติกัน เราเป็นสัตว์สังคมนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เราค้นพบดีๆแล้วเนี่ย เรามาแชร์กันได้นะครับ ทีมงานนะครับที่ผสมผสานความถนัดความชอบความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายเข้ากันได้ดีแล้วนะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกคนในโลกนี้เนี่ยพร้อมที่จะรวมทีมกันนะครับผมกำลังจะบอกว่า ท่านแต่ละคนเนี่ย อาจจะพบเจอ ทีมที่เหมาะสม สอดคล้องกันประสานกันได้ดีกับบางคนนะครับบางคนเนี่ยมารวมทีมกันอาจจะไม่ได้ความเลยก็ได้ ผมกำลังพูดถึงอะไรครับการที่ท่านบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ หรือพิจารณานะครับเป็นทางเลือกของท่านเองนะในการที่จะกดไลค์ กดแชร์กดติดตามหรือแนะนำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสครับ ให้ญาติที่ควรจะได้รวมทีมกัน ควรจะได้หลอมรวมสอดคล้องกันเป็นจังหวะที่ลงตัวมันเหมือนกับวงดนตรีที่ปรับตัวเข้าหากันแล้วฝึกซ้อมแล้วลงตัวกันทีมฟุตบอลซึ่ง มาร่วมปรับเข้าหากันจนเล่นกันได้ลงตัว โอ้โห ทุกท่านครับมันคือรางวัลนะครับมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่น่าคือพูดง่ายๆอ่ะสมมุติว่าตัวผมเองนะชีวิตนี้ไม่มีโอกาสได้เจอใครที่จะ มาร่วมหลอมรวมเป็นทีมที่ลงตัวอย่างนั้นนะ ขอให้มีเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ย สักสักทีมหนึ่งผมก็ดีใจแล้วแล้วยิ่งเกิดกระจายไปแล้วการที่จะมีทีมแบบนั้นนะครับเกิดขึ้นบนโลกนี้หรือเกิดขึ้นในประเทศไทยแบบกระจายไปเนี่ย ก็อยู่ที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันนะครับก็กราบขออภัยนะครับที่แบบบางคนยังดูไม่จบอ่ะแล้วรู้สึกว่าดามจะส่งวิดีโออะไรมาเนี่ยส่งมาอีกแล้ว แต่แต่ไม่ได้ดูนะแต่แต่เริ่มรู้สึกว่าแอนตี้แล้วเพราะว่าบางบางที่เนี่ยผมก็ส่งไปบ่อยถ้าขอร้องได้นะครับ คือทุกท่านก็เป็นเพื่อนเป็นญาติผมเป็นคนที่รู้รู้จักกันนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ คนที่ดูจนจบอ่ะ นะครับช่วยบอกหน่อยว่าอืมลองมาดูสักตั้งสิลองสักตั้งครับทั้งหมดครับแค่ลองสักตั้งนะครับแค่ลองดูครับเรา เราเราบอกว่าการทำสมาธิเป็นสิ่งที่ไร้สาระแต่คนที่ ไปลองศึกษาการทำสมาธิแบบง่ายๆของหลวงพ่อปานที่ท่านสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบที่ท่านบอกว่าสมาธิของคนคนโง่ ท่านพูดคำนั้นนะครับกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยหลวงพ่อปานนะครับ ก็ไปลองดูซึ่งสมาธิแบบนั้นคืออะไรครับก็คือผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับเป็นเป็นบุญกับตัวผมเองด้วยนะครับท่านบอกว่าขอแค่ไปใส่ใจนั่งให้ดีนะท่าทางร่างกายก็ให้สบายนะคือคือให้พร้อมที่จะหายใจเข้าไปไงแล้วก็หายใจเข้า มันจะผ่านริมฝีปากแล้วเข้ารูจมูกนะครับแล้วเข้าไปนะครับไปที่หน้าอกนะครับจับว่าเออลมหายใจไปที่หน้าอกแล้วนะอะไรประมาณนั้นแล้วก็หายใจเข้าให้ลึกเลยสะดือไปประมาณ สองสาม นิ้วจะถึงจุดตั้งช้างนะครับนี่คือหายใจเข้าให้ลึก จากนั้นหายใจออกไล่จาก ท้องน้อยจนจนจุดตั้งตั้งช้างนะครับมาที่หน้าอกแล้วก็มาที่จมูกดูครับแล้วปรับให้เป็นการหายใจที่ดีบางครั้งอาจจะเป็นการหายใจเข้าให้ให้ลึกหายใจออกให้หมดปอดแล้วก็ฝึกดูปรับดูนะครับ คนที่ทำแบบนี้บ่อยๆตลอดแล้วก็กำหนดให้ทำแบบนี้จนรู้สึกได้เองอ่ะก็จะลึกซึ้งแต่ไม่ได้บอกว่าให้มาทำสมาธินะไม่ได้บอกให้มาหายใจนะ ผมกำลังจะบอกถึงอะไรครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันลึกซึ้งไปถึงจุดที่เจริญงอกงามมันเหมือนกับถ้าเราไปวิ่ง วันเดียวสำหรับคนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อนเนี่ยจะรู้สึกว่าเออมันติดขัดมันปวดเมื่อยรู้สึกว่า ไม่คุ้นเคยกับการไปวิ่งแต่การที่เราไปวิ่งบ่อยๆตลอดแล้วปรับให้มีใจรักเนี่ยมันจะเหมือนกับ ติดเครื่องได้มันเหมือนการที่เราจะทำงานสักอย่างที่มันเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะฝีมือหน่อยแรกๆมันอาจจะแบบไม่ดีเท่าไหร่ ไปถึงจุดนึงเนี่ยเราจะมีการพัฒนาการเรียนรู้พัฒนาฝีมือได้ดียิ่งขึ้นสิ่งที่มันสำคัญก็คือการที่เราจดจ่อสิ่งที่สำคัญเข้าไปก็คือการที่เราทำให้มันเป็นงานที่สนุกคึกคัก มันทำให้เรารู้สึกกระหายเราเห็นคุณค่ามันเราอยากทำมันแล้วเราเหมือนกับกระโจนเข้าไปทำมันเลยนะครับการที่เราไปทำบ่อยๆการที่เราจดจ่อ ไปถึงจุดนึงมันจะลึกซึ้งมันจะถึงแก่นมันจะเจริญงอกงามดุจมีชีวิตก็คือเราจะปรุงต่อได้เองนะครับซึ่งคนที่ไม่ไปถึงไอ้ไอ้ที่ว่าลึกๆอ่ะ ก็จะไม่รู้ก็จะรู้สึกว่ามันก็แค่นั้นแหละ แต่คนที่ไปถึงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วอะไรล่ะที่จะดีต่อการหายใจดีต่อร่างกายดีต่อจิตใจดีต่อเงินในกระเป๋าของเรา ดีต่อความมั่นคงนะครับดีต่อใจของเราอ่ะดีต่อทุกสิ่งทุกอย่างซึ่ง ท่านไปเลือกได้เองเลยครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับก็ รักจริงๆนะครับ ก็ย้อนกลับไปวิดีโอต่างๆว่ารักของผมเนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับก็ ฝากญาติทุกคนนะครับว่า วิดีโอนี้ก็ขอไม่สรุปจบขอแบบสบายๆนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ความรู้สึกอยู่ที่การที่ญาติเนี่ย ไปสัมผัส ได้จริงๆอยากให้เห็นว่าเออเราสามารถเปิดช่องทาง แห่งความสว่างเป็นเป็นทางสว่างของชีวิตอ่ะของเราได้เอง นะครับเราเราเปิดเองได้เลยครับ นะครับวันนี้ท่านฟังถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้สว่างนะ แต่ การที่ ท่านลอง ด้วยตนเอง ท่านนึกแล้วมาจดอย่างผมเองเนี่ยแค่แค่แค่สองฝ่ามือนี้เองแต่สองฝ่ามือเนี่ยมันจะลึกซึ้งยิ่งขึ้นมันจะดียิ่งยิ่งขึ้นมันเหมือนกับเด็กคนนั้นซึ่งวันแรก ในการไปไปร้องเพลงอ่ะร้องเพลงเข้าคือคือให้ได้จังหวะให้ได้อารมณ์แล้วก็ร้องเป็นธรรมชาตินะครับแบบแบบที่เขาไปดูไอดอลของเขามา วันแรกที่เขาไปร้องเพลงมันขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกฝีมืออะไรพวกนี้มันไม่ขึ้นเท่าไหร่หรอกแต่ พอมันไปลึกซึ้งถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันขายได้จริงๆแล้วเป็นเด็กฉะเชิงเทรานะครับตัวเล็กๆเองนะครับ เขา เขาได้รับประโยชน์จากมันจริงๆแปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่ผมอาจจะ ไม่เอื้ออำนวยนะครับแต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีทีมมาร่วมกันทำ เราประชุมกันเลยครับเราไปออกแบบเลยครับว่าเราจะผลิตสบู่พัฒนาผลิตภัณฑ์ยังไง เราจะไปพัฒนาการตลาดยังไง เราจะสร้าง แบรนด์ของเรายังไงเราจะสร้าง เวทีสร้างเกมชีวิตของเรายังไงทุกท่านครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่เราไปลึกซึ้งการที่เราสร้างเกมหรือกิจการหรือละครชีวิตของพวกเราร่วมกันเนี่ยให้เป็นเกมเป็นกิจการเป็นละครชีวิต ที่ดียิ่งขึ้น น่าเล่นน่าลุ้นลุ้นน่าลองยิ่งยิ่งขึ้นเราภูมิใจที่ได้อยู่ในทีมนั้นโอ้โห ทุกท่านครับ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้ลองสักตั้งครับ ลองไปทำให้มันเกิดขึ้น ไม่เกี่ยวกับตัวผมแล้วนะครับวันหนึ่งผมก็จะจากโลกนี้ไปพูดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมดีใจนะครับที่ใครก็แล้วแต่ที่ฟังมาถึงตรงนี้ต่อไปท่านก็เลือกได้เองครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับโลกใบนี้นะครับมีคนที่ ทำสงครามเอาอาวุธมายิงกันล่าอาณานิคมใช้กำลัง ทำร้ายกันหลอกลวงกันก็มี นะครับหลอกลวงเพศกันก็มีนะครับ เป็นลักษณะของทุนกินรวบก็มีสร้างมลพิษเอาไว้ก็มีนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับมันเป็นเกมของโลกใบนี้ มีคนที่ ให้ข้อมูลข่าวสารคนที่ใช้ลักษณะของการแย่งชิงทางจิตวิทยาเพื่อให้เขาเลือกตนเอง โดยไม่คำนึงถึงว่า จะไปสร้างระบบกลไกยังไงนะครับให้ประเทศไทยของเราเนี่ย สามารถรับทรัพย์จากพระอาทิตย์ได้เยอะมากมีการสร้างสรรค์ระบบต่างๆเพื่อ จัดการทรัพยากรอย่างดีให้แผ่นดินไทยเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ดุจสวรรค์บนแดนดินนะครับสร้างการท่องเที่ยวเชิงภูมิปัญญาขึ้นมานะครับ ทำให้คนไทยเนี่ยมีการพัฒนาจากจากแก่นจากเล็กนะครับ สร้างกิจกรรมการงานที่ดีแทรกเข้าไปในโลกการศึกษาแทรกเข้าไปใน กลไกต่างๆในสังคมนะครับ สร้าง กิจกรรมการงานที่ดีมารองรับคนที่คืออยากหางานทำอ่ะอยากมีสังคมอยากมีชุมชนที่ดีอยู่เป็นชุมชนโครงข่ายพลังดีนะครับอาจจะไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นแต่รู้แต่ว่าขอแค่มีคนมาเลือกอาจจะมีคนเกลียดเยอะอาจจะมีคนเห็นว่าตัวเราไม่ดีตัวเราเจตนาไม่ดีอะเยอะเขารู้ทันน่ะแต่มีคนจำนวนมากซึ่งหลงตามเรามาเลือกเรา อาจจะมีการทำสงครามแบบนั้นในสังคมอาจจะไม่ใช่สังคมไทยก็ได้ท่านไปดูเองนะครับจากนั้นนะครับมีคนที่แบบ ไม่เข้าใจตนเองมีคนที่โกหกจนติดการโกหกมีคนที่หาผลประโยชน์แอบแฝงจนติดนะครับจนมีพฤติกรรมที่ บิดเบี้ยวนะครับหลายๆรูปแบบแต่ทุกท่านครับเราสามารถไปใส่ใจ ลดสิ่งที่มันไม่ดีจับจุดการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองซึ่งจับจุดได้ดีแล้วเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆเอง นะครับอาจจะเล็กๆสำหรับบางคนนะครับแต่บางคนก็อาจจะต้องใช้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างประกอบกัน นะครับสานต่อกิจกรรม เพื่อให้เกิดชุดประสบการณ์ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองก็ได้ซึ่งทั้งหมดครับมันออกแบบมาช่วยกันได้มันเหมือนกับ ความเป็นมืออาชีพของนักจิตวิทยานะครับ คุณหมอที่ที่อยู่โรงพยาบาลนะครับก็จะมีขั้นตอน ในการปรับพฤติกรรม ปรับจิตใจของคนในการมาเข้าใจตนเองมาเข้าใจคุณค่าของชีวิตมามีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นมาได้บางคนอาจจะใช้ใช้ยาแต่ผมไม่แนะนำการใช้ยานะครับแต่ผมเลยจะบอกว่าเราสามารถย้ายกับจากกลุ่มที่แย่งชิงทำร้ายกันโกหกหลอกลวงกันหาผลประโยชน์แอบแฝง ทำร้ายกันรูปแบบต่างๆอวดอ้างคุณธรรมแล้วไปทำร้ายคนอื่นมาสู่ฝั่งที่เข้าอกเข้าใจตนเองเข้าอกเข้าใจกันเห็นคุณค่าของกัน แชร์กันแบ่งปันกันรักกันร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีงามขึ้นมาได้จากนั้นเนี่ยยังสามารถ ส่งต่อ บอกต่อบอกสอน หรือไปช่วยติดตั้ง สิ่งดีๆนี้ให้กับ สังคมต่อๆไปก่อเกิดเป็นชุมชนโครงข่ายพลังดี กระจาย ไปทั่วแผ่นดินไทยกระจายไปทั่วแผ่นดินโลกมันเหมือนกับบริษัทที่เขาจะเปิดสาขาต่างๆไปมันเหมือนกับ ร้านสะดวกซื้อซึ่งเขาจะเปิดสาขาไปทั่วโลกทำการค้าออนไลน์ไปทั่วโลกทุกท่านครับ กิจการชุมชนโครงข่ายพลังดีที่เกิดจากการไปเข้าถึงสิ่งที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนี้ ก็จะกระจายไปทั่วโลกทั้งที่เราเห็นด้วยตาทั้งที่เป็นโครงข่ายออนไลน์นะครับทุกท่านครับ แล้วสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้คืออะไรครับผมอาจจะ ทำได้ไม่เร็วนักไม่ดีนักนะครับแต่ผมก็จะทำมันแต่การที่ญาติบอกต่ออาจจะมีบางคนที่ไปทำ ในแบบของตนเองและหมู่คณะมันก็จะเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวผมคนเดียวไง ไม่ได้เกิดขึ้นที่กลุ่มของผมคนเดียวแต่จะเกิดขึ้นกระจายไปทั่วจากการที่เรา บอกต่อก็จะมีคนคือบอกต่อไม่ใช่ว่าเขาจะมาดูทุกคนนะอาจจะมาดูแค่ร้อยคนอาจจะมาดูแค่ สองสาม คน ก็ก็ถือว่ามีคนดูนะครับแต่การที่เรากดไลค์อ่ะ กดแชร์กดติดตามนะครับมันก็จะเกิดภาพที่ วิดีโอนี้มันจะเด้งขึ้นมาเยอะขึ้น นะครับแล้วโอกาสที่ข้อมูลข่าวสารประมาณนี้ก็จะไปถึงคนอื่นเยอะขึ้นซึ่งทั้งหมดครับมันเป็นการเลือกเป็นการตัดสินใจของญาติเองซึ่งดูมาถึงตรงนี้ก็ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับสวัสดีครับ